สวัสดีครับวันนี้ผม เอ็ม ซี นะครับจะมา บอกการเสียบยอดทุเรียนนะครับผม ก็เริ่มจากนะครับต้น กล้านะครับที่เราเพาะไว้นะครับผม จากเม็ด ทุเรียน ก้านยาวนะครับชะนีหรือทุเรียนบ้านนะครับที่ มีเม็ดที่ใหญ่นะครับ เราจะได้ต้นกล้าที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับผม นะครับวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนพันธุ์นะครับเป็น พันธุ์หมอนทองนะครับนี่ใบทุเรียนหมอนทองนะครับนี่ตัวนี้ใบทุเรียน เม็ดนะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะใช้เชือกนะครับผูกไว้ที่โคนต้นนะครับสองเส้น ใช้กรรไกรตัดแต่งใบนะครับให้เหลือส่วนหนึ่งนะครับเพื่อลดการคายน้ำนะครับผม ครับต้องมี ปีนะครับตัวนี้นะครับเพื่อที่จะแตกตาต่อไปนะครับผม แล้ว เราอย่าไปโดนนะครับส่วนที่เป็นแผลที่ มีการ ตัดนะครับ หลังจากนั้น นะครับก็มาตัด ต้นกล้านะครับผมตัดออกนะครับ แล้วก็มาเหลาตัวนี้นะครับให้เป็นลักษณะเป็น แหลมนะครับเป็นตัว วี นะครับให้ถึงไส้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับผมเหลาซ้ำไม่เป็นไรนะครับผมแต่ให้เป็นลักษณะการเฉือนอย่างนี้นะครับผม ให้เป็นทีเดียวตลอดแนวนะครับผม ผ่านะครับต้นกล้า เข้าตรงกลางนะครับ เสียบ ยอดพันธุ์ดีลงไป นะครับ ให้ อ่าถ้าไม่เท่ากันนะครับให้เยื่อเจริญนะครับหมายถึง คนบ้านๆจะเรียกเปลือกนะครับให้อยู่ด้านใดด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการมัดเลยนะครับผม เส้นที่หนึ่งนะครับผมจะมัดปมไว้ทางด้านหลังนะครับ คือมัดให้สลับกันนะครับอ่านี่เส้นที่สอง มัดนะครับให้ตึงมือนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นถุง ห้าคูณสิบแปดนะครับ เอามา คลุมไว้นะครับเพื่อทำการควบแน่นนะครับผม ก็ใช้เชือกอีกเส้นหนึ่งนะครับผมมามัด นะครับเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อย ใช้ เวลา ยี่สิบห้า วันนะครับในการ เสียบยอดนะครับแล้วค่อยมาแกะอีกครั้งหนึ่งไว้ในที่ร่มนะครับผมของผมผมก็จะตั้งไว้ที่ชายคานะครับผม เป็นนั้นว่าเรียบร้อยนะครับผม ยี่สิบห้า วันก็มาดูก็น่าจะติดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ